วันนี้ผมนำเหรียญดอกจิก หลวงพ่อปาน วัดมงคลโคธาวาส เป็นเหรียญเนื้อทองแดงออกปีพศสองสี่เก้าสอง จังหวัดสมุทรปราการนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงนะ มูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลาง แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยจะแพงนะครับผม มูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นเลยนะครับ ราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับ ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสาม ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะ เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณากันนะครับ บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับผมบริเวณนั้นตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงหัวเข่าองค์พระบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงหัวเข่าองค์พระเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้นลวดโค้งๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณตรงเส้นลวดฐานองค์พระเนี่ยที่โค้งขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมแล้วก็บางนะครับผมข้างบนลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดโค้งๆบางลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นเส้นลวดนะครับผมตรงสังคติบริเวณตรงพื้นเส้นลวดสังคตินะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมเป็นแนวนอนนะสองขีดนะครับผมบางนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะขีดด้านล่างเนี่ยจะสั้นกว่านะครับผมขีดด้านบนเนี่ยก็จะยาวกว่านะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆลักษณะแบบนี้นะถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยจะเห็นชัดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงมุมเฉียงล่างนะครับผมบริเวณตรงหัวเข่าองค์พระนะบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงหัวเข่าองค์พระเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมโค้งนะคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะเห็นไหมครับผมตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้นลวดโค้งๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมโค้งลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยตรงเส้นลวดตัวคอควายเนี่ยตรงปลายเนี่ยกับเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยตรงหัวเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ย จะมีเส้นเชื่อมติดกันนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับบางๆนะครับผมเชื่อมติดกันอยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะ บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางเนี่ยตรงเส้นลวดด้านในเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะเป็นเส้นลวดยาวหน่อยนะครับผมแต่ถ้ามุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีขีดเป็นแนวเฉียงเช่นกันนะแต่เป็นเส้นลวดที่สั้นกว่านะครับผมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นเท่านั้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณนะครับผมใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยลักษณะใบหน้าองค์พระเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณด้านหลังกันจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมด้านใต้เส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมซ้อนอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วบริเวณตรงด้านขวาเนี่ยก็จะมีขีดสั้นๆนะครับผมยื่นออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมบางๆนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนะมุมล่างตรงกลางนะบริเวณตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยเห็นไหมครับผมจะเป็นปลายแหลมนะครับผมเฉียงลงมาฝั่งซ้ายเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะแล้วตัวเส้นลวดอักขระเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดหนาๆนะครับผมยื่นลงมานะครับผมเป็นแนวตรงลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับผมแล้วก็มีขีดสั้นๆนะครับผมลงมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านในตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านในตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยเขาจะติดกับเส้นลวดยันลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมบริเวณนะตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะติดกับเส้นลวดยันลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาบริเวณตรงปลายเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปนะแต่ตรงเส้นลวดอักขระเห็นไหม ตัวเส้นลวดอักขระเนี่ยจะหนานะครับผมแต่บริเวณตรงเนี้ยจะเป็นเส้นแตกนะครับผมปลายแหลมขึ้นไปลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนั้นด้านบนตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงปลายนะเส้นลวดอักขระมุมด้านบนตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะติดกับเส้นลวดยันลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีขีดสั้นๆนะครับผมทะลุลงมานะครับผมตรงเส้นลวดยันลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะ เห็นไหมครับผมตรงปลายเส้นลวดยันเนี่ยจะเชื่อมติดกับยันลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีขีดทะลุลงมานะครับผมเป็นขีดสั้นๆนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกัน บริเวณตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะ เห็นไหมครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมสวยๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณด้านข้างกัน บริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้าย ลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะ อันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ ตรงมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้าย ลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมให้ความสำคัญนะ ความหนาของเหรียญเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะมุมล่างตรงกลางแล้วนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวา บริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะ มุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวา เห็นไหมครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งขวานะ ถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะ อันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวา เห็นไหมครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมให้ความสำคัญนะ หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะ อันนี้ก็คือบริเวณนะ ตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางแล้วนะ เห็นไหมครับผมลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมอาการรีวิวของผมนะเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณา เรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะ สวัสดีครับ